สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวการส่งเคลมนะครับ ส่งเคลมตัว ลำโพงบลูทูธ Marshall นะครับ รุ่น Emberton ทู นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาจะรีวิวตัวลำโพงกันนะครับ เปรียบเทียบลำโพงของแต่ละรุ่นเสียงเป็นไง <laughs> วันนี้ก็จะมารีวิวกันส่งเคลมนะครับ เพราะว่า ด้วยอาการมันเชื่อมต่อบลูทูธแล้วสะดุดนะครับ เชื่อมต่อกับตัวของผมนี่ใช้โทรศัพท์รุ่น Samsung ตัว เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับหนึ่งเทราไบต์แล้วมีอาการสะดุดนะครับ ฟังเพลงเนี่ย ฟังไปสัก เอ่อทั้งเพลงเนี่ยเกือบจะสะดุดทั้งเพลง ถ้าดีๆหน่อยก็อาจจะสะดุดแค่ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ก็ทนไม่ไหวแล้วก็เลยเอ้ยส่งเคลมเลยก็มาทำรีวิวการส่งเคลมนะครับ ว่าการส่งเคลมต้องใช้อะไรบ้างยังไงบ้างนะครับสำหรับเครื่อง ศูนย์แท้ของในประเทศไทยของ ASH นะครับ ตัวใช่ A ASH นะครับ ตัวนี้นะ ก่อนอื่นนะครับ เราจะส่งเคลมเราก็ต้องเข้าไปที่ ตัว Facebook ของเขาก่อนนะครับเนี่ย Facebook ของเขาตัวนี้นะครับ ASH นะ อ่าตัวนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ส่งข้อความนะครับอ่าส่งข้อความเพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่ของเขา อ่า เรากดส่งไปเลยครับ นี่นะครับ พอส่งไปแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับเนี่ยอันนี้สิ่งที่สำคัญคือการอัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอเขาจะถามถึงว่า วิดีโอตอนที่เครื่องสะดุดเป็นยังไงนะครับ อาการเป็นยังไง ผมก็ส่งวิดีโอไปให้เขานะครับว่ามันมีอาการสะดุดนะครับ ก็ทำเป็นคลิปตัดต่อคลิป แบบว่าตัด คลิปมันจะมีความยาวหน่อยใช่ไหมเพลงหนึ่งเนี่ยมันประมาณสักสามนาที ผมก็ตัดลดลง นาทีครึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นสองคลิปนะครับ เพราะว่าไฟล์ใหญ่มันส่งไม่ได้ พอเขาจะถามเสร็จว่ามีคลิปไหมพอเขาเห็นแล้วโอเค มันมีปัญหาจริง ต่อมาเขาก็จะมาขอใบเสร็จของเรานะครับ ผมก็ส่งใบเสร็จให้เราเราต้องถ่ายใบเสร็จด้วยนะครับ ใบเสร็จที่เราซื้อมากล่องใบเสร็จเนี่ยสำคัญ ถ้าอยู่ในในรับประกันนะครับ ผมก็ส่งใบเสร็จไปให้เขานะครับ พอส่งใบเสร็จไปให้เขาเสร็จนะครับเขาก็โอเคแล้วอ่าว่าเครื่องนี้ยังอยู่ในประกันอ่านะครับ คราวนี้เขาก็จะให้เรากรอกนะครับ เขาก็จะเขียนมาเลยนะครับว่าให้ลูกค้ากรอกแบบฟอร์มเคลมตัวนี้นะครับ อ่าเห็นไหมกรอกแบบฟอร์มเคลมนะครับ เราก็กรอกแบบฟอร์มเคลมนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากครับ พอเรากดเข้าไปในแบบฟอร์มเคลมนะนี่หน้าเคลมจะเป็นตัวหน้านี้นะครับ เราก็เลือกรุ่นของเรานะครับ ใส่เลขเครื่องของเรามีภาพธงภาพถ่าย เดี๋ยวเขาจะแจ้งมาเท่านี้เสร็จมันก็จะได้ออกมาเป็นตัว ใบเคลมนะครับ รหัสเคลมเราก็ส่งรหัสเคลมอ่ะกลับไปที่แอดมินนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ย นะครับแพ็คของเตรียมส่งอันนี้ผมก็แพ็คไว้แล้วตอนแรกก็กะจะถ่ายว่าแพ็คยังไงก็คือแพ็คของแล้วก็ใส่อุปกรณ์ทั้งหมดที่เขาให้มานะครับเหมือนสภาพที่ตอนที่เราซื้อมาแรกๆนะครับพร้อมกับนี่นะครับ เขียนอาการนะครับใส่กระดาษไว้ด้วยนะครับว่าเอ่ออาการมันเป็นยังไงนะครับอันนี้ของผมก็เขียนไว้แล้วอาการผิดปกตินะครับว่าการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับระหว่างเครื่อง Marshall กับโทรศัพท์ผมเนี่ยมันสะดุดนะครับเป็นหลายๆแอปเลยนะครับแล้วก็ใส่หากล่องใส่นะครับกล่องใส่ที่อ่าใส่ให้เรียบร้อยแล้วก็รอเจ้าหน้าที่ ขนส่งอาจจะเป็นขนส่งเอกชนนะครับโทรเข้ามาหาเรานะครับโทรเข้ามาหาเราแล้วก็เอาของไปเขาบอกว่าใช้เวลาทำการเนี่ยประมาณ สามถึงห้า วันนะครับในการเคลมนะอันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่หนึ่งก็รอดูนะครับว่าส่งกลับมาแล้วนะครับเครื่องมันจะหายสะดุดหรือเปล่านะครับสำหรับเจ้าตัว Marshall ส่วนใหญ่เขาจะรีวิวเสียงรีวิวนู่นรีวิวนี่อันนี้มันเป็นข้อผิดพลาดเราก็ส่งเคลมนะครับมารีวิวกันเคลมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเบนดินระเบิดเฮ้ยดินระเบิดด้วยวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ